สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธ นะคะ ซึ่งจะเป็นการดูในช่วงของเดือนกันยายนปี 63 นี้นะคะ เรามาเช็คก่อนเนาะว่าดวงในช่วงนั้นน่ะเราเป็นยังไงบ้างและเราจะปรับตัวให้เข้ากับดวงในช่วงนั้นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ที่เด่นขึ้นมาเลยก็คือ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ คือเรื่องงานเลยนะคะ คือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ และจะได้โยกย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา นะคะ ค่อนข้างเด่นมากเลยนะ ถึงไพ่เงินจะไม่ขึ้นเลยแต่ตรงนี้ก็โอเคละ นะ ไพ่เงินไม่ขึ้นเลย ไม่มีมาแม้แต่ใบเดียว นะคะ แต่ขึ้น Emperor กับ8ดาบก็โอเคละ นะคะ เดี๋ยวการเงินก็ตามมาเองนะ ตามมาติดๆแน่ๆนะ เรื่องสุขภาพ ถ้าตามนี้ก็ถือว่าโอเคแข็งแรงมาก นะคะ ไม่เป็นโรคอะไรเลยหวัดก็ไม่เป็นอ่ะ นะ แต่ก็ระวังเรื่อง การทะเลาะกับแฟน นะคะ มีปัญหากับแฟน มีปากมีเสียงการทะเลาะกันนะคะ เพราะนั้นก็ เก็บคำพูดด้วยนะคะ คำพูดที่มันทิ่มแทงจิตใจคนนะคะ พูดจาตรงเกินไปมันก็ บาดใจคนน่ะ นะคะ เพราะนั้นต้องระวังคำพูดด้วยนะ มีเกณฑ์การขัดแย้งกับแฟน นะคะ ในคนที่มีคู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่อง ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์มาหรือเปล่า ไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนมาหรือเปล่า นะคะ แล้วก็มาทะเลาะกับแฟนที่บ้านทั้งท่านชายท่านหญิงนะคะ ตรงนี้ดูรวมเลยนะคะ นะ ภาระหน้าที่การงาน เยอะอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะคะ เพราะคุณสามารถรับปัญหาใหญ่ได้อยู่ละ นะคะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์พบเจอ เนื้อคู่ นะคะ พบเจอคนถูกใจละ นะคะ ซึ่งได้3ถ้วยมีเกณฑ์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ ก็ แต่ถ้าคนโสดนี่ เลือกหน่อย นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ คุณผู้หญิงจะค่อนข้างเลือกหน่อย นะ เพราะว่าสเปคค่อนข้างสูง นะ แต่ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเจอคนที่ถูกใจ นะคะ ปิ๊งเลยล่ะ ถ้าท่านชาย พบเจอท่านหญิงก็จะประมาณเป็นผู้หญิงเก่งค่ะ ทำงานเก่ง เรียนก็เรียนเก่ง ฐานะก็ดี หน้าที่การงานก็ดี นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งอะ่ะ แต่คุณต้องเก่งกว่าเธอนะ <laughs> บอกตรงๆคนนี้ก็ยากหน่อย แต่ก็ แต่ก็ไม่น่าจะยากนะถ้าขึ้นอย่างนี้นะแสดงว่าเธอก็ต้องปิ๊งคุณละ นะส่วนท่านหญิงก็ เจอคนอย่างนี้แหละค่ะเจอคนที่ ทำงานเก่งแก่กว่า มีเขาเรียกว่าอะไรวุฒิภาวะ นะคะบางท่านอาจจะอายุไม่มากแต่มีวุฒิภาวะที่ดูแลเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ ขอพูดเรื่องคนที่มีคู่อีกนิดนึงเพราะตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานี้ก็คือ ทะเลาะกันกับแฟนอาจจะเป็นเรื่องของ การไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไปยุ่งเกี่ยวพวกอาโคจรนะคะ หรือไม่ก็คือมีมือที่สามเข้ามาแทรก นะแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย หนักหน่อยอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะให้คำนึงถึงจิตใจคนอื่นเขาบ้าง นะ ขึ้นมาอย่างนี้นะคะตรงนี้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 นะ ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย ไม่ดี นะคะ บาดหมางใจกันมันไม่ดีแก้วมันร้าวอะค่ะ นะ มันก็จะมีรอยร้าวอยู่อย่างนั้น นะ ก็ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ ก็สารภาพตรงๆไปเลยก็ได้ นะคะพูดจาตรงอยู่แล้วนี่นะคะ ก็ คือพยายาม เลี่ยงเลยอะค่ะไม่ต้องใช้คำพูดที่มันทิ่มแทงใจคน นะคะหรือไม่ก็เลี่ยงไปเลยพวกเนี้ย พวกอโคจรต่างๆเนี่ย เรื่องมือที่สามก็ใช่นะ เพราะนั้นต้องระวังด้วยนะคะทั้งท่านหญิงท่านชายนะคะ การงานเราดีขนาดนี้ค่ะมันต้องมีตัวหักล้างสุขภาพเราก็แข็งแรงไงคะเรามีตัวหักล้างอยู่แล้วล่ะ นะก็ฝากคนเกิดวันพุธเอาไว้ด้วยนะคะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะ อย่างอื่นดีหมดนะคะการงานดีหมด นะคะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจคนมีคู่ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันด้วย นะ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะความรักและสุขภาพด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ